สวัสดีครับอยู่กับเขยโคราช วันนี้เมนูเด็ดนะ หอย อะไรเนี่ยเรียกหอยอะไร หอยเชอรี่ปะไม่ใช่หอยโข่งหอยอะไรนะ หอยเชอรี่ครับ อันนี้กำลังต้ม ไปหามา หนึ่งถังสีเลย ไปหามา50 บาท ไปหามา50 บาท <laughs> ไปตลาดมาแต่ไม่ได้ซื้อที่ตลาดนะมีคนมาขายให้ อันนี้ต้ม ใส่ ตะไคร้ใบตะไคร้ ต้มอย่างเงี้ยรอจนมันฝามันเปิดนะ แล้วเราจะมาแกะ นอกน้ำแข็งกัน เริ่มเดือดแล้วเราก็ต้องคน จริงๆไม่ใช่หน้าที่ผมนะ แต่เขาให้คน ให้มันสุกให้ทั่วๆจริงๆแล้วได้แล้วเนี่ย ฝาหลุดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตอนแกะทีเดียวเลยดีกว่า อันนี้เดือดแล้วครับเราก็จะ ตัก ใส่กระมัง โอ้ ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน มีแต่ตัวใหญ่ๆฮะ โอเคฮะเดี๋ยวตักลงก่อน ครับผมเอาขึ้นมาแล้วให้มันเย็นๆเราก็มาแกะ ออก แล้วก็เอาตามันออกหรือเขาเรียกอะไรไม่รู้ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ หม้อข้าวหม้อแกง โคราชเรียกหม้อข้าวหม้อแกง แต่ที่บ้านเรียกตา
ตามนั่นแหละ
แล้วก็มานอกน้ำเย็นน่ะมันจะได้กรอบกรอบ กรอบ ร้อนนะ ยังเหลืออีกนะแล้วก็ทะอีก ยังเอาหลอกออกไม่หมดเอาลงไม่หมด นะเดี๋ยวดูตอนแกะเสร็จเลยนะ เสร็จแล้วครับอันนี้ กำลังล้าง น้ำที่สอง ให้มันสะอาดสะอาด ยำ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  นี่ครับ ฉ่ำๆนะ เด้งๆเลย เด้ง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  พอแล้วเนี่ย ล้างพอยัง
มีทั้งน้ำ
มีทั้งน้ำ นี่ฮะ ล้างอีกน้ำหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูตอน ยำเลยอ่ะ เมื่อยมือกูอยากถ่าย อย่างแรกใส่หอยลงไป หอยนี่เราไม่ต้องทำอะไรหรอก ปรุงมาสุกแล้วครับ นี่อะไร มะนาว อ๋อซอย มะนาวแค่นี้ ต้องคั่วตาเลย หน่อย โอ้ สุดยอด แซ่บหลายแซ่บหลาย ตา ตำด้วยปูแปลกๆคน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  เข้ากัน หอม หอมมะนาว
ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัด
ใส่น้ำปลาร้าไหม ใส่ไหม ใส่เรียบร้อย ทะเล ด้วย สุดยอด อย่าแกล้งฉันเลย กับข้าวมี ผักด้วยกับพริกป่น
เรียบร้อย
ร้อย ร้อยไง สุดยอดนะผม แล้วผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ให้ช่องเขยโคราชด้วยนะ วันนี้บ๊ายบาย